ข้อนี้นะครับ ข้อที่ 15 นะครับนะ ข้อที่ 15 นะครับ ข้อนี้เคยเอามาถามอยู่ปีหนึ่ง หรือ 2 ปีนะครับนะ ก็ถามบอกว่าไฟล์รูปภาพชิ้นไหนไม่นิยมมาสร้างเว็บเพจมากที่สุดนะครับ นะครับ ไฟล์รูปภาพนะ ถูกไหมแต่นี้เวลาคุณจะทำเพจจะทำอะไรคุณต้องมีภาพสวยๆนะครับนะคุณต้องตกแต่งภาพให้ดึงดูดผู้ดูนะหรือคุณจะต้องมี อะไรอะ แอปที่มัน ตกแต่งภาพให้มันดูดีดูสวยนะครับนะเพราะฉะนั้นคุณจะหาไฟล์รูปภาพเนี่ยหรือแฟ้มรูปภาพเนี่ย ที่เอามาใช้เนี่ยมันต้องดูดีด้วยไม่แตกนะครับหรือพิกเซลมันละเอียดหน่อยนะครับแต่ทีนี้เขาถามว่าไม่นิยม นะพอไม่นิยมปุ๊บเนี่ยมันต้องเป็น BMP BMP เขาไม่นิยมเพราะ BMP ภาพมันจะแตกครับ ภาพแตกไม่สวยนะภาพจะไม่ค่อยสวย นะภาพแตกภาพไม่สวยเป็น BMP นะ GIF ได้ นะ GIF มันจะเป็นภาพเคลื่อนไหวครับ ภาพเคลื่อนไหวนะครับภาพเคลื่อนไหวที่แบบ ไม่กี่วิอะนะครับไม่กี่วินาที นะครับ JPEG นะภาพนิ่งได้ครับอันนี้คือภาพนิ่งสวยงาม JPG ก็ย่อมาจาก JPEG นั่นแหละนะครับคือตัวเดียวกันนะแต่ BMP นะภาพมันจะแตกแล้ว คนเขาไม่นิยมนะครับนะเพราะข้อนี้ตอบ BMP นะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ